ชื่อดอก Daffodil นะคะ แต่ภาษาเดนมาร์กไม่ได้ชื่อดอกนี้นะคะ Hvad hedder den blomst på dansk?
Det er en påskelilje.
Påskelilje.
Ja.
เขาชื่อ Påskelilje นะคะ Påskelilje ออกเสียงไม่ค่อยเหมือนคนเดนมาร์กนะคะ ก็เป็นดอกไม้ที่เติบโตโดยใช้หัวในการปลูกนะคะ เป็นดอกไม้ที่มีรูปทรงคล้ายๆทรัมเป็ต โดยหลักการแล้วเนี่ยเขาจะอยู่ในธรรมชาติในยุโรปตะวันตกและยุโรปกลาง ในเดนมาร์กจะออกดอกปลายเดือนกุมภาถึงกลางเดือนพฤษภาคมนะคะ ซึ่งเอ่อเป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนของฤดูใบไม้ผลิ หลังจากที่เอ่อเราอยู่ในฤดูหนาวที่อึมครึมแล้วก็แสนจะว้าเหว ก็จะเจอดอกไม้สีเหลืองที่เบ่งบานแล้วก็ทำให้สีสันของธรรมชาติกลับมาอีกครั้งนะคะ แล้วเขาก็จะบานในช่วงของเทศกาลอีสเตอร์นะคะ วันอีสเตอร์ในเดนมาร์กไม่ได้เรียกว่าอีสเตอร์นะคะ แต่เรียกว่าวัน Påske ซึ่งเป็นเทศกาลที่ชาวคริสต์จะระลึกถึงการที่พระเยซูกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เรามาดูธรรมชาติของดอกไม้นี้นะคะ หัวของมันน่ะจะมีผลึกเกลือของกรดออกซาลิกนะคะ แล้วก็จะมีเลคตินที่เป็นพิษ ซึ่งทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวหนังได้ และก็เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยง อาจจะถึงแก่ชีวิตได้ถ้าพวกเขากินหัวของมันเข้าไปนะคะ ดังนั้นในการปลูกดอกไม้นี้จึงต้องระมัดระวังแล้วก็ควรใส่ถุงมือเพื่อป้องกัน ขอบพระคุณข้อมูลจาก Google นะคะ